มี Fake taxi เรื่องราวมันไม่ใช่อย่างนี้นี่
อืมอืม
เร็วอินเลสครับผม
อืมอืมอืม
จริงๆเราอยากโดนเซตหยอถ้าเป็น Fake taxi
เขาพูดพี่ได้จริงๆนะเอาจริงนะพี่
พี่ฟิวแฟนสวัสดี
รูปหล่อ
สวัสดีจ้ะ
จ้าขึ้นรถมาหน่อยขึ้นรถมาหน่อย
ขึ้นรถมาสัมภาษณ์มา
ขอขอเรียนเชิญขึ้นรถค่ะ
เดี๋ยวขึ้นรถมาหน่อย
ฮะ
ขึ้นดีๆหรือขึ้นด้วยน้ำตาฮะขึ้นมาเร็ว เร็วเลย
อืมอยากอยากขึ้นด้วยน้ำยังไง
ไอ้แม่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจะกระทืบกูอีกแล้ว
ไปยินดีต้อนรับสู่รายการ Fake taxi
ฮะ
ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เหมือนกันว่าไม่คือรายการอะไรไอ้เหี้ย
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
ผมกำลังจะตอมอเลยนะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาแจ้งใบนะแจ้งใบนะเบรกกิ้งนะ
เอางี้เอางี้ เอางี้ผมพูดตรงนะผมผมรู้สึกดีใจ ที่ขึ้นมาและนี่ผมจะขออนุญาตพี่ฟิวแฟนนะครับผมขออนุญาตพูดถึง
ครับ
เรื่อง โอ ซีประปราย
เฮ้ย
ไอ ซี ขออนุญาตได้ไหมครับพี่ฟิวแฟน
มันได้ประมาณนึงนะ
อ่าฮะเอาเอาเท่าที่พี่ตอบได้อ่าอ่าโอเค
เอาเท่าเอาเอาเท่าที่ได้ Fake taxi
เอามาดีกว่า
คิดดีไม่ได้เลย
สิ่งที่ผมอยากถามพี่เลย
ครับ
ว่า ชื่อจริงๆแล้วคือพี่พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
อันนี้บอกไม่ได้
อันนี้บอกไม่ได้
ใช่ ความลับราชการ
ปั๊บปั๊บ
แต่ความรักอยู่กับคุณ
เชี่ยลึกลับลึกลับจัด
ปิ๊บ
อะไรอะไรนะอะไรนะ
เปล่าเปล่าครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับพี่ไม่มีอะไรครับ
อะไรนะ <laughs>
พี่คิดไงถึงว่าใน FiveM เหรอครับ
เอ่อ เดี๋ยวนะ เป็นผู้เสพแล้วเป็นผู้ขายบ้างครับ จากผู้เสพผันตัวเป็นผู้ขาย
สตรีมเมอร์ท่านแรก สตรีมเมอร์ท่านแรกที่พี่ชื่นชอบที่สุดคือใครครับผม
นนจจโนสองนะ
อ่ะแล้วโนหนึ่งเหรอคะ
ไม่ให้ให้พูดถึงท่านแรก
โนหนึ่งนตครับ ก็ท่านแรกไง
อ๋อก็คือท่านใช่อะพี่เข้ามาดูผมเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอครับอันนี้เรื่องจริง
ใช่ จริง
เย็ดแค่
โอ้ว้า
อะไรไม่ไม่ได้เข้ามาดูพี่อาร์ตก่อนนะพี่
ไม่ไม่ไม่ นัวเนียเด้งขึ้นมาก่อนก็เลยแบบอะไรวะ มน
ก็เลยัเข้ามาดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ชื่อมันดูแบบหมิ่นเหม่ล่อแหลมเดีย
feel มันเป็นยังไง <laughs> เป็นเมล่อแหลม
หนูว่าชื่อน่ารักจะตาย
ครับพี่
ก็เป็นคนแบบนี้ก็เลยเข้ามาดูไง
แล้วตอนนี้พี่อ่ะฮะ อ๋อ
ชื่อมันยั่วยวนอ่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ใครที่เข้ามาดูผมก็คือมันต้องเป็นแบบนี้หมดใช่ไหม
แล้วลุงฉ่ำอันดับ
ไม่
ยัง
ไหนวะ
ไม่ไม่ไม่เขาอาจจะแบบติดใจความน่ารัก
ไงดูนี้ หยอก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 
ขาขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ พี่เข้ามาตอนนั้นผมเล่น story อะไรอยู่ครับ
โอ
ช่วงนั้น้
story เหรอจบเรือเขียวปะ
จำได้ไหม จบเรือเขียวเย็ดแค่
อ๋อโอ้นานนะนานมาก
นะไหมนะไหมนะไหม
เชี่ย อันนี้ของจริง
เอ้ย
เรือเขียว
ใครที่ดูก็ส่งดาวให้ใครนะลุงฉ่ำเหรอ ส่งบิตให้เอด้าอ๋อ
เดี๋ยวค่ายผมพี่ค่ายผมดาวของผม
อ๋อเหรอแล้วก็ อ๋อส่งเออส่งบิตให้เอด้า
พาขึ้น
นะ ส่งดาวให้นัวเนียนะฮะกด sub ได้กด sub เอด้าได้แล้วก็ลุงฉ่ำด้วย
โอ้ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
สนับส
ะ
จ้า
นุนทุกคนได้ทุกช่องทางนะครับ
ขอบคุณจ้า
ขออนุญาตค่ะคำ
อ่ะต่อต่อต่อ
คำถามจากทางบ้านบอกว่าอ่ะเมื่อกี้เป็นสตรีมเมอร์ฝั่งชายแล้วที่เป็นโนหนึ่งและสตรีมเมอร์ฝั่งหญิงล่ะคะ
นะ ไอเราก็รู้คำตอบนี่
เออ
ฉันไม่รู้
นัตโตะ
ฉันไม่รู้
จริงเหรอลุงฉ่ำไม่รู้เหรอ
ไม่รู้จ้า
นอตอนโนหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะอะไรอ่ะเพราะเพราะเพราะอะไรอ่ะครับทำไมถึงต้องเป็นนัตเอ้ยเอาเอาไอ้เหี้ยโดดรถแม่งเลย
เอา ดู โลกจัดแล้วโลกโอ้พอถามพอถามผู้หญิงโนหนึ่งนี่โลกเลย
ไหวไหมเนี่ยพี่
ใจเย็นท่าน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขิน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 
อ๋อเขิน
เขินเขินแล้วกูโดดเลย
อ๋อ
ใครคือนอตอวะ
ป้ายไฟแท็กซี่มันก็ได้นะ
เพราะอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
เพราะอะไรอ่ะพี่เพราะอะไรอ่ะครับทำไมถึงว่าเออถึงชื่นชอบ อ่าเพื่อนผมคนนี้
อืมพูดได้เหรอ
เขามีเสน่ห์ใช่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่
ใครวะ
เอาพูดเลยค่ะพี่พูดเลยเลยเขามีเสน่ห์ใช่ไหมเขาดูแบบดู
ใช่ใช่ ใช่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  ใช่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 
entertain สนุกสนานใช่ไหม
อ่าสายเอ็นสายเอ็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ลุงลุงลุงขออนุญาตแทรกหน่อยท่านฟิลแฟน
ฮะ ครับ
นอตอนี่ที่ว่านี่อันนี้ฉันอันนี้ฉันฉันไม่ได้กวนตีนะฉันไม่รู้จริงอันนี้คือนอตอคือสิงโตอ่ะ
ครับลุง อ่ะได้ได้ นาวาตรีครับ
นาวาตรีเหรอ
โดนโดนสิง
เป็นเป็นทหารน่ะทหารอากาศน่ะนอตอไปสิงโตได้ไงลุง
มันเป็นสิงโตยังไงวะ
ก็ไม่ก็ตอไงก็อะไรวะนะแบบ
อ๋อ
อาจจะเป็นหนิงโตหนิงโตอะไรเงี้ยก็แบบเป็นโค้ดลับเออ
หนิงโตหนิงโต หนิงโตเจ้าป่า
ใช่ฉันก็เลยงงว่ามันมันเป็นยังไงวะก็ก็โอเคค่ะฉันฉันไม่รู้ฉันไม่รู้นอตอคืออะไรขอโทษจ้ะ
นอตอคือนัตโตะฮะ
นอโต
แย
ถั่วหมักถั่วหมักถั่วห่มักญี่ปุ่นแย่
<laughs> แล้วทีเนี้ยจากพี่เป็นคนที่คนดูมาก่อนและพอพี่มาได้เล่นจริงๆพี่รู้สึกไงบ้างครับ
เพลินๆนะ
อ๋อบิงซู
กับเมืองนี้แบบต่อให้วันไหนไม่ขึ้น stream มันมันมีเรื่องทุกวันน่ะ
อ๋อ บิงซูบิงซู ขอบคุณจ้าอ๋อรู้แล้วหัวหน้าแก๊งดาวอยู่
จริงๆเออมันมีเรื่องทุกวันน่ะทุกหน่วย
ครับ
อ่าอ่านึกออก
งานน่ะบางทีอ่ะแค่แบบ ไม่มีใคร นำเสนออ่ะบางทีแบบ บางทีเจอใครอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอออยากเป็นอะไรอยากเป็นหน่วยงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีก็ไปคุยกับหน่วยงานวันๆทำอะไร หรือแบบ
อ่าฮะ
วันๆเขาเล่นอะไรกันแก้เบื่ออะไรอย่างเงี้ย กับแบบประสบ
อืม
ประสบด้วยตัวเองก็แบบเออตลกดีอะแค่บางทีก็เสียดายวันนั้นไม่ได้ stream อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือขายยาป่ะครับขับรถขายยาป่ะ
ของจริง ไม่ไม่พี่ล่า
อ๋อหา
อ๋อ
ซอมบี้ฮะล่าซอมบี้เลย
ตรงหาซอมบี้ค่ะ
อ๋อซอมบี้เออไม่เคยเจอเลยอะซอมบี้แม่งแต่จริงๆ
พี่พี่ต้องมีแก๊งก่อนครับ
ฮะ อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวไปขึ้นละ
เฮ้ย ขึ้นแก๊งอะไรครับพี่ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยหยอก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 
เฮ้ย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 แก๊งไหนมาทาบทามตัวไหนบอกสิ
หยอกหยอก
เออ
โอโอโอเคโอเค เคโนหรือเปล่า
เฮ้ยโอเคเราหรือเปล่า
เฮ้ย ไอ้ก็ซอมบี้มันหาง่ายกว่ารักแท้อีกอะเมืองเนี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เพราะอะไรทำไมพี่ถึงเป็นเจ้าบทเจ้ากวีเจ้ากรคำคม
เออจะถามเหมือนกันเลย
มากมายก่ายกองตรงนี้
ทีมันก็นึกนึกขึ้นมาเนาะชีวิตคนรอบตัวเนาะแบบบริบทอะไรอย่างเงี้ย
เย้ ครับ
อืมหรือว่า
พูดพูดพูดได้ไหมว่าแบบเออเป็นประสบการณ์หรือว่ากำลังอินอยู่หรืออะไรอย่างนี้หรือว่า
ต้อง หืม ประสบการณ์คนรอบตัวประสบการณ์ตัวเองก็ประสบการณ์ในอดีตบ้าง
อืม
ปัจจุบันบ้างเห็นผ่านตาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชัดเจนนะทุกคนว่าพี่โปเตโต้ก็ช่ำชองนะฮะตรงนี้ หยอกหยอกหยอกน้องหยอกน้องหยอกน้องหยอก
อืม อื ม
<laughs>
อืมอย่าให้เจอนะอืมอืม
<laughs>
<laughs>
อ่าขึ้น
อืมอีกฝั่งหนึ่งของเมืองเขาก็เดือดกันเรานี่ก็นะ
เฮ้ยเราสบายสบายอยู่แล้วพี่เราชิว
ถูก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 แล้วใครขับรถเนี่ย
ๆเฮ้ยเมื่อกี้ผมมีคำถามอยู่นะพี่เอด้าครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ผมมีคำถามนะเดี๋ยวผมผมลืมแป๊บนึงผมนึกนึกออกแต่เมื่อกี้ถามเรื่องนั้นไปแล้วเออเอ่อพี่โปเตโต้คือ
ครับ ครับ
พี่ได้ดูพี่เอด้าหรือพวกพี่ตั๊ดพวกพี่สิงโตอะไรพวกเนี้ยพี่ผมอยากให้พี่พูดความรู้สึกหน่อยว่าพอพี่ได้มาเจอเล่นกับพวกเขาเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างเริ่มเริ่มจากเอ่อพี่สิงโตก่อนเนี่ย
ขอบคุณมวลแฟนจ้า
คนนี้เหรอจริงๆหลายๆคนมีรวมถึงน้องๆด้วยนะที่ดูมาคุยเล่นกันมาตลอดคือเขามีความรักพวกพ้องอ่ะซึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี
ครับผม อืม ครับ
แต่ก็ character ก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละคน
ครับผม
อืมโตเขาจะจริงจังแล้วเขาชอบเขินน่ะ <laughs> แล้ว
<laughs>
เวลาเขินคือแบบ
โอเคเข้าใจเข้าใจเออ
เออมันมันมันเป็น role ที่แบบเออมันมันน่าแกล้งนะเวลาเขาเขินเขาก็น่ารักดี
<laughs> เออ
<laughs> แบบจังหวะที่เขาแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
จังหวะเขาแบบเขาทำอะไรไม่ถูกอ่ะแล้วเขาจะลกๆอ่ะเออ
อืม อึกอักอึกอักอึกอักติดอกติด
เออเออเออไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเออเอออะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละที่สิงโต
เออโลแบบโคตรน่าแกล้งอ่ะ
อ่าใช่
เออ
จาขอบจาขอบมาจาขอบ
โลโลตายน้ำตื้นเท่าตาตุ่มอะครับ
<laughs> ตื้นแค่ไหนก็ตายได้ไอ้เหี้ยนี่
เออคือชิบหายโลแบบตายน้ำเท่าตาตุ่มอะไอ้ตรงตรงรางน้ำอ่ะเปิดออกมาแล้วก็อะไรของเขาไม่รู้แล้วก็ตายคือตรงคือที่ที่ไม่ควรตายมันตายไง
อ่า เนี่ยแหละจาคอบ
แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแล้วอ่ะเออ
แม่ง อืม เออ เออ เออ
กับอะไรที่ไม่ได้เตรียมอ่ะแต่เหมือนเตรียมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง
อืม ใช่ เออ
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะคน
แม่งเป็นแบบนี้
สุดยอดความโชคร้ายหนึ่งคนนะจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> สุดยอดความโชคร้าย ไอ้เหี้ยต้องใช้ คนดูต้อง คนดูทางบ้านต้องพูดอย่างนี้นะว่า พี่โปเตโต้ถึงกับขั้นพูดว่า สุดยอดความโชคร้ายหนึ่งคนคือจาคอบ
เออคือคือมีใช่มีลูกก็ไม่ช่วยลูกก็ติดเชื้อโชคร้ายไปด้วยในบางที่
ไบเกอร์นะฮะ <laughs> อันนี้ อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะห้าคนเล่าข้างเขาจะเป็นอย่างนี้หมดนะฮะ
ใช่ใช่
สำหรับจาคอบไบเกอร์
คือใครไปเข้าใกล้อะระวังติดเชื้อโชคร้ายไม่ใช่อะไร
เออ เออ
ใช่แล้วท่าน
เดี๋ยวแม่งแทงกูอีกใช่ไหมลุง
ท่านจาขอบแห่งความชิบหายนั่นแหละฉันตั้งสมญานามให้
ใช่ไหม เออบุตรแห่งความชิบหายอะ
อยู่ที่ไหน
แต่แต่
<laughs>
ชิบหายที่นั่น
แต่ไม่ใช่ไม่ดีนะมีมีไว้คือดี
ใช่ มันก็ตลกนะ
บางทีใช่คำคำสั่งสอนหรือบางทีคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมันวุฒิภาวะอะเออจังหวะจะมีวุฒิภาวะก็คือก็คือมีมีสูงด้วย
อ่า ใช่ อ่า ใช่ ไม่มีก็คือไม่มีเลย
แต่ส่วนใหญ่จะไม่มีใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่จะไม่มี
เอาค้าง
เออ
ใช่แล้ว
คือคาดหวังไม่ได้แต่บทจะมีก็มีก็คือมัน
<laughs> อ่า ใช่
นั่นแหละอยู่ดีๆก็โผล่มาเออ
มันมัน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนผันไปได้หมดเลยแล้วแต่แล้วต้องใช้คำว่าแล้วแต่สตรีมเมอร์
ใช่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 
ไอ้เหี้ยเอาจริง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อยู่ที่เขาจะเล่น คนคนนี้ เอาจริงอยู่ที่เขาจะเล่นนะ
ใช่ใช่แล้วก็ชอบชอบทิ้งแชท
ไอ้เหี้ย อันนี้ตัวแทนแชทที่ เอ้ย
ฮะ
ยังไงครับ ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องเหตุการณ์ทิ้งแชทนี่คือวันนั้นผมมีโอกาส
อ๋อ ยังไง
ได้เข้าไปในกลุ่มนะฮะ แล้วก็ได้ไปอ่านว่า
อ่าอ่า
ไปอ่านมีมอะไรสักอย่างที่แบบว่า ไม่ชินอีกเหรอที่จาขอบทิ้งแชทหรืออะไรอย่างเงี้ย เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะพี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็แชทเขาเรียกตัวเองว่าชาวฝุ่นน่ะก็ควรจะรู้แล้ว
อ๋อ คือ คือสตรีมไว้งั้นน่ะ ตัวไม่อยู่ใช่ไหม
คืออยู่ดูจอหรือไม่ดูจอก็ไม่รู้ว่าแต่แชทไม่อ่านหรอก
ครับ
อืมไม่ไม่ได้สนใจก็มองเป็นข้อดีก็ได้ไม่มีใครสั่งได้
อืม อืม อืม
อีกข้ออีกข้อหนึ่งก็คือ
แต่เนี้ยก็เริ่มเริ่มมาเป็นแล้ว
ฝุ่นเลย
อ๋อ นี่นี่ชาวฝุ่นอยู่ที่ผมนะ
เป็นเป็น character เป็น character เป็น character
อืม ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่นี่นิสัย นิสัยที่ผมว่านิสัย
อ๋อนี่นิสัยอ๋อ
นิสัย ของจริง
ใช่ไหมของจริงอะอย่างบางคนอย่างนี้ช่องนนตจะชาวพาขึ้นนะ
อืม มันแน่เฮ้ยเฮ้ย
ต้องเฮ้ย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 เรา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 ไปไหม
เราเราคุยต่อพี่เราคุยต่อ
เอออ๋ออ๋ออะไรวะเนี่ยเอออย่างชาวพาขึ้นก็เขาก็อ่านนะแต่บางทีจังหวะที่แบบเล่น story หรืออะไรซีเรียสจังหวะเฉพาะหน้าเดี๋ยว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 เขาจะมาย้อน
อ๋อเดี๋ยวผมจะมาย้อน
เออเดี๋ยวเขาจะมาย้อน
ย้อนดู
ใช่ใช่
อืม
อืมแท็กซี่ก็อยากโดนกระทืบเว้ย
เฮ้ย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 
<laughs>
ก้าวร้าวอีกแล้ว ก้าวร้าวอีกแล้ว
เออออกออกออกมาไกลแล้วพูดได้ไง
ไอ้เหี้ย ของจริง อืมอ่าและอีกหนึ่ง
จริงๆดีดีนะ
อีกหนึ่งบุคคลพี่คนคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้พี่ชายที่เลิฟผมเอง
ครับ
ทิวแคสตัส
อืม ผมอยู่กับเขาเกือบทุกคืนจังหวะที่เสียงแกรกอะ
<laughs> รู้ๆกันโย
แต่ว่ามันมันคือเสียงความสดชื่นนะ บางทีผมก็เปิดไปด้วยนะเอาจริง
อืม ตามนะคอยตาม
เปิดหน้า
เฮ้ย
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 เฮ้ยเดี๋ยวจะ
เฮ้ยเวก้าวเรานะอันนี้คือเวก้าวเรานะเออเอออยู่พี่ก็ก้าวเรานะตรงนี้
ขอโทษขอโทษอยู่ดีก็ก้าวแล้วขอโทษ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 เปิดป่องครับเปิดป่อง สวัสดีชาวเปิดป่องทุกคนนะฮะวันนี้
เออ
ทิวแคคตัสอาจจะไม่ได้มาเพราะว่าอาจจะต้องไปงาน Melody of Life หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้เขาเปิดบูธยังไม่กลับบ้านนะยังตั้งอยู่นะตอนนี้
ท่านจะได้พบกับ ท่านจะได้พบกับ ว่านธนกฤษกับ กับฟางนะครับ
อื
เขาเออสวัสดีนะครับ
ม สามวันวันนี้พรุ่งนี้วันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คนเยอะมากคนเยอะมากคนเยอะมากวันนี้ไปมาไปดูมาไปไปดูมาไปดูมา
พี่ไปไหม อืม
คนเยอะมากคนเยอะทุกเวที เรียกได้ว่าห้างแตกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับขอเชิญนะฮะ อ่าอ่าอ่าคำถามต่อไป
พี่เอด้าล่ะพูดถึงพี่เอด้านั่งอยู่รถเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
เทพีสงครามเหรอ
เทพีอะไรนะเทพีอะไรนะ
เทพีสงครามเทพีสงคราม
ทำไมทำไมเขาถึงได้ฉายานี้ครับผม
มีปืนเป็นไม่ได้
อื้อหือ
แล้วผมยังงงเลยเขามองทันได้ไงวะ
ถ้าพูดถึงปืน รีเฟกอะเขาเรียกรีเฟก
จริงเหรอ คือผมเล่นไม่ได้นะ เอฟ พี เอส อ่ะมันมึนหัว แต่มันก็
ใช่เหรอ
ใช่แต่ซอมบี้มันอยู่ในที่แบบนี้เหรอ
อืม
อ๋อเปล่าอันนี้ขับรถเล่นแล้ว
ไม่รู้
อ๋อนี่ขับรถเล่นแล้วมันเหมือนฉาก Resident Evil แล้วนะตรงนี้
<laughs>
<laughs>
ถ้าผมตายนี่ผมกดเคสนะเนี่ย
แล้วนี่พี่ พี่ฟิวแฟนนี่รู้จักกับเอ่อลุงฉ่ำหรือยังฮะเนี่ย
ฮะ ยังจ้า
แต่สำเนียงใช่นะ
อยู่ปะเนี่ย
แต่ใช่เลยใช่เลยคนบ้านเดียวกันเลย
ใช้เลย
อืม
ลุงคนใน
ลุงโยยาจ้ะ
อยุธยาเหรอ
ใช่
กุ้งเผาโลเท่าไหร่
กุ้งเผา สองร้อยหกสิบจ้ะ
ฮัลโหล
จ้า
อะไร
ใช่เหรอสองร้อยหกสิบ
ครับ
ใช่สองร้อยหกสิบ
กำลังขับแท็กซี่สัมภาษณ์คนอยู่ครับ
คนตรงไหนของ ของ อยุธยาน่ะ
อ๋ออันอันนี้อันนี้โออันนี้โอซีใช่ไหมจ๊ะ
ได้เดี๋ยวโทรกลับนะ
ใช่จ้ะ
อ๋อโอซีลาดลีจ้ะคนลาดลี
อ๋อคนลาดลี
ใช่คนโพลามจ้ะ
โพธารามเหรอ
ใช่จ้ะ
อ่า เขามีอะไรให้โพธารามส้มโอป่ะ
ส้มแล้วส้มโอมันนครปฐม
อ๋อแล้วโอ่งอ่ะ
โอ่งลาดลีจ้ะ
แล้วโอ่งเลวาน
เย็ดแค่
โอ่งเลวานอยู่กับทีเจจ้ะ
เลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้
โอเลวานดอฟสกี้พี่ในกระต๊อบอ่ะ
อยู่อยู่กับทีเจจ้ะ
โอเคเฉียบ
เอ้ย
หัวไว้หัวไว้หัวไว้
ไอ้เหี้ยถือว่าทานไอ้เหี้ยถือว่า
ฐานฐาน
ได้ได้
ทาน
ฐานฐาน
ได้ได้ อืมโอเคโนโอเคโนเนี่ยลุงทำโอเคโน
โอเคโอเค
เออ
อืมได้นะได้
ของจริง
แล้วซาโจ้ผมไปไหนวะเนี่ยวันนี้
อยู่คอนเสิร์ตอยู่คอนเสิร์ต
เดี๋ยวก็มา
อ๋ออยู่อ๋อกามิใช่ไหม่
กามิ ใช
คำถามต่อไปฮะอ๋อเอด้าใช่ไหม เอด้าเป็น ยังไงอ่ะบทจะตึงก็เป็นแบดเอด้านะบางทีก็เจอก็งงเหมือนกันนะ แต่แต่บางทีจะไม่ค่อยเห็นเขา เขาแบบเขาตึงเขาอะไรขึ้นมา คือเป็นคนที่ เป็นคนที่ ถอดบทบาทได้อะเป็นคนที่แยกบทบาทได้ คือ วันหนึ่งเป็นเอด้าแต่อีกวันหนึ่งก็เป็นน้องปลายเหมือนเดิม
นั่นนะ
แบบมันมันมันถอดได้เลยอ่ะมันมันสับสวิตช์ได้อ่ะ
เป็นคนแยกนอกแยกในได้
เออ
ใช่ใช่ทั้งนอกทั้งในแยกได้จับล้างได้หมดเลยครับ
ชุดคำแปลกๆไอ้เหี้ยแยกนอก
<laughs> อะไรนะ
ใน เอ้ยชุดคำมันแปลกๆนะพี่ตัวนี้
คิดเหมือนกันเลย
อ้าวเหรอเหรอเหรอ
อืมยังไง
คิดบวกคิดบวกไว้
แล้วคนพูดเป็นตาฉ่ำด้วยเฮ้ยคิดหนักเข้าไปใหญ่เลยกูทีนี้
โอ้
<laughs> ผ่าขึ้น
คำถามต่อไปคำถามต่อไป
ตอนนี้ อืมพี่คิดว่าน้องไอรีนเป็นคนยังไงครับ
อืม
พูดถึงสตรีมเมอร์ที่ชื่อว่าไอรีนย่านะ
ลินย่า
ใช่ครับ
คนที่วันๆมีกิจกรรมตลอดอ่ะถ้าไม่มีเขาก็สรรหาอะไรทำอยู่ดีคือ ปล่อยไว้คนเดียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีเรื่องเอง
ยังไงอ่ะ ใช่เหรอ
เออแต่เขาจะ
คือยังไงอ่ะ
ขี้เหงาขี้เหงานะแต่เขาก็มีอะไรทำคนเดียวของเขาบางทีหรือเขาก็จะมีเพื่อนของเขาอ่ะ
อืมขี้เหงาขี้เหงา
เขาเขามีเขาเขาเขามีกัลยาณมิตรที่ดี
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็ มีแฟนที่ดีแม้จะงอนกันเป็นซีซั่นอะไรเงี้ยดีกันแล้วก็ดี
ตามตามไอ้เหี้ยตามตามไอ้เหี้ยอันนี้ตาม
เห็น
เอ้ยก็เปิดดูอยู่เอ้ยเราก็
อันนี้รู้จริงอินไซต์เลย
ชอบไหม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 
ดูอยู่ อะหนุกหนุกสนุกสนุกสนุกแบบ
ชอบไหมผมผมกับน้องเล่นกันสนุกไหม
เออตอนนั้นแบบโอ้ยตีห้าอะไรกันนักหน่ะ
<laughs> อันนั้นตีห้าอะไรกันนักหนา
อะไรอะตีห้าน่ะ ก็แบบอะไรของเขาว่าคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ครับตอนนั้นก็คุยกับน้องอ่ะเออขึ้นสเก็ตบอร์ดไปเลเบลก็สนุกดีแบบเออก็รีบๆดีกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แค่แบบอาจจะแบบ
อ๋อคือแอบเชียร์
เออเชียร์อยู่ก็แบบเออดีกันอยู่ด้วยกันมันก็น่ารักดีอาจจะบางช่วงแบบมีเวลาไม่มีเวลาด้วยภาระหน้าที่
ผมว่าทุกต้องต้องรวมทุกคนถามไทยเรื่องแบบนี้
อืม
อืมก็ตามเรื่องตามราวเนาะ
กับคนในแก๊ง อ๋อจ้ะ
ครับ
ก็ได้เดี๋ยวรอจังหวะรอจังหวะช่วงเวลา
อืมแต่เดี๋ยวก็หาเวลาว่างมาเจอกันคู่นี้มันเหมือนเพลงที่ว่างของวงคอสอ่ะ
ไม่แต่ส่วนใหญ่อะคนในแก๊งเป็นผู้ใหญ่หมดสามสิบบวกหมด
เฮ้ย ใช่เหรอ
ฮะใช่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 
แบบอยู่แบบสบายๆอะไรกัน
คือถ้าเข้าใจมันก็คือเพลงนี้
ไม่จำเป็นต้องคุยกันเยอะแค่นั้นแต่เข้าใจกันเข้าใจมันก็อยู่ด้วยกันได้
อืม
มันไม่เหมือนเพลงที่แล้วเราที่เราเป็น
ที่ว่าง
สังเกตเลยนะว่า feel
มอไซค์อะใจเย็นครับ
feel อยู่ตอนแก๊ง feel แก๊งเราตอนเนี้ยคือแบบ
<laughs> แวะแซวหน่อยแวะแซวหน่อย
สบายสบายใจอยู่กันแบบสบายใจ
ทำไมนะอันนี้กลับเข้าเรื่องนี้เลยนะ
ก็ก็มันมันมันไม่เหมือนเพลงแบบสมัยแบบเรือเขียวเพลงพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบคนละแบบ
ไม่ได้แบบไม่เยอะไปไม่น้อยไม่มากไปไม่น้อยไป
อ๋ออ่าอ่า
กันเออ
อืมอืมอืม มี cover ไหมที่ว่างเนี่ยผมขอลองเปิดฟังหน่อยดิลองตีความหมายหน่อย
ฮะ เออลองลองลองเปิดฟังก็ได้มันแบบ ต่างคนต่างมีอะไรทำแต่เราก็แบบ คือถ้าอยู่ใกล้แล้วมันต้องทิ้งทุกอย่างแล้วมาอยู่ด้วยกันมันจะเสียทุกอย่างเลยไง
ต่างคนต่างก็แยกย้ายไปทำหน้าที่ตัวเองถึงเวลาก็กลับมาเจอกัน
ใช่ใช่ แบบแฟนหลับยังคิดถึงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นแหละสุด
ไปหาสิเออ
ลุงก็จำไม่ได้ลุงก็จำไม่ได้ทุกคนนะ
อะไรนะ
ลุงก็จำไม่ได้ทุกคนอย่างคนในเมืองลุงยังจำใครไม่ได้เลยผู้หญิงเวลาใครทักลุงไม่เคยจำเลย
ไปถึงถามอีกคนนึงว่าแฟนหลับหรือยัง
ต้องรอตอนวันวันที่มันขึ้นแก๊งอ่ะเพราะอย่างที่บอกไงว่ามันขึ้นแก๊งมาได้สองวันเองสองสามวันเอง
อันนี้คือเรื่องทั่วไปใช่ใช่
มันไม่ได้แบบมี story แบบจุดเริ่มต้นที่แบบรู้จักกันค่อยมาอยู่ด้วยกัน
หนูชอบแบบ
สองสามอาทิตย์แล้วมาขึ้น
พวกแบบแคปชั่นอะไรของพี่อะแต่ละอันคือแบบ
ขึ้นแก๊งขึ้น ขึ้นแก๊งด้วยกันอันนี้คือแบบ
หนูคิดอยู่ในใจ
เหมือนฝนตกขี้หมูไหลอ่ะใช่ป่ะแล้วมันรู้ปุ๊บปุ๊บปับ
วะ เก่งมากเลยอะ
นั่นแหละ
ประสบการณ์
แต่เดี๋ยวก็รู้จักกัน
คนรอบข้างเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรเนี่ย เค เค พี จี เนี่ยผิดผิดโทษโทษ
อุ๊ย แจกส้มตำร้อยจาน
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยวันนี้วันเกิดไอซ์แบรี
ที่ไหนอะ
เฮ้ยที่ร้านข้าวไปไปไป
ไปเลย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 เออว่ะหิวข้าวด้วย
ร้อยจานนี่หมายถึงคนละร้อยจานใช่ไหม
คนละจาน
คนละจานมีแต่แค่ร้อยจานเท่านั้น
ถามอย่างนี้พี่จะโดนร้อยไหม
ผู้หญิงทักตอบไม่ได้เพราะหลังเข้า
เอ้ย
จริงๆร้อยใหม่
คุยได้คุยได้คุยได้ แต่กอดเกิดอะไรไม่ได้
ข้างร้อยใหม่ถ้าต้องรีบเอาออก
จีบเจอไปนะ
เพื่อ
นะเพราะว่า
เอ้ยเอ้ยขอโทษขอโทษ
คุยกับใคร อะ
คนดูมัน
อะไรอะคุยได้คุยได้แต่ก่อนเกิดอะไรไม่ได้
ลุงยังไงนะลุง
คนดูมันถามว่า ลุงลุงคุยกับผู้หญิงไม่ได้ใช่ไหมลุงก็บอกใช่ใช่ใช่คุยได้ แต่กอดเกิดไม่ได้อ๋อหลังแตกจ้ะ
อ๋อโอเค
เป็นสิวเหรอหลังแตก
หลังแตก
บ้านนะครับ
มันดุขนาดนั้นเลยเหรอแค่เล่นเกมเนี่ย
จริงเหรอลุง
ล็อตไวเลอร์อะเอ็งรู้จักล็อตไวเลอร์ในร่างคนเปล่า
อ่า
รถไวเลอร์
อืม
เดี๋ยวผมขอลองหาฟังแป๊บนึง
เพลงวงพอสวงพอส
เราเราอย่าไปกลัวสิ
มามารับของขวัญวันเกิดจ้ะ
ฮะ
ข้างในเลยครับ
ได้จ้ะ
จ้า
มันเกิดใครอ่ะ
มารับส้มตำฟรี
มารับของขวัญวันเกิดจ้ะ
เอาครับเดี๋ยวรอ
ได้จ้าหวานหวาน
เขาบอกว่าของขวัญวันเกิด
จ้าโซดา
นี่คือแจกเชฟร้อยคนเหรอครับ
อ๋อตรงนู้นใช่ป่ะ
ใช่ป่ะหวานหวานแจกเชฟร้อยคนป่ะ
ขอบคุณครับเชฟ Happy Birthday ครับ
มารับของ
Happy Birthday จ้า Happy Birthday
ทำไมลากป้าหวานน้อยเข้าแก๊งนะ
สุดยอดเลยล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ปลานะลากเด๋อด้วย
ลากหมดเลย
พี่เด๋อก็บอกว่าแบบ พี่เด๋อบอกว่าเด๋อไม่เข้าคนเดียวหรอกก็เลยเอาป้าหวานน้อยเข้าไปด้วย ก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวบอกให้ป้าไปเปิด story นะ บอกให้ป้าหวานน้อยศัลยกรรม
เฮ้ย
จะได้เริ่มสับสนกันสักที
จริงจริงสองคนนั้นชอบไปนัดแนะแต่งตัวกัน
ใช่เหรอ
แล้วพี่เด๋อพี่เด๋อก็บอกว่าเออเออมันน่าจะตลกน่าดูเลยนะ
ไอเบ
เออ น่าสนใจขออนุญาตจดไว้หนึ่งเรื่องขอบคุณนะ
เป็นวันเกิดหนูพี่
ครับปาท่านฟิวแฟน
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ส้มตำสองครับ
เอาท่านเกิดไปไหนเอด้า
ที่อยู่ข้างในเหรอ
กูแล้วแต่นะ
ไหนอะ
เออเอาเลย
โอ้ยทำไมมันกระตุกจังวะ
หายไปฟังเพลงหนึ่งคนใช่ไหมนะ
ใช่เออเห็นบอกไปฟังเพลง
เออบอกไปฟังเพลงวิ่งไปไหนแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ข้างข้างหน้าข้างหน้า
ขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
แต่วันนี้ชุดเขาอย่างเท่ด้วย
ใช่เลย
เข้ากับอากาศมาก
เออวันนี้หนาวเฉยเลยอ่ะ
ใช่ เป็นไงฟังเพลงแล้วเป็นไง
ท่าน
เขามือ
ท่านฟิลแฟน
ครับ
ลุงถามหน่อยหน่อยวันนี้หนาวไหม
หนาวครับ
แล้วมีคนกอดหรือยังจ๊ะ
มาสิลุง
ไว้
ปฏิเสธหน่อยสิ
ว่า
ผมมาได้นะ ผมผู้ชาย
บนแท็กซี่ใช่
คุยกับใคร
เออขับรถเล่นไปเรื่อยคุยอะไรเพลิน
ๆเสียงซอฟต์ๆนะ
ใครอ่ะใครเรียกรวมอ่ะ บางนาพี่นะ ลุงฉ่ำบางนา
เอาแล้วโดนเปิดแล้ว
ท่านฟิลแฟนบางนะ
ครับได้ครับ เถินตรงนี้เลย
Fake taxi ไปผิดทางไม่เป็นไรอ้อมไปเลย
Fake taxi เรื่องราวมันไม่ใช่อย่างนี้นี่
เรียวอินเลสครับผม
เอิ่มเอิ่ม
จริงๆเราอยากโดนเซ็ตหยอถ้าเป็น Fake taxi
เขาพูดพี่ได้จริงๆนะเอาจริงๆนะพี่
ยังไงนะ
เขาพูดพี่บาตลอดเลยแต่ละคำเส้นหย่อมากถ้าเป็นแท็กซี่เนี่ยอะไรก็แบบทันตลอด
เขาพูดเขาเป็นมีมเป็นแคปชั่นตลอดเลยอ่ะ
ผมมีสองร้อยโล โอ ซี นะ
เฮ้ย
จริงจริงจริงถามเอด้าได้เอด้าน่าจะเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วสีดำอ่ะ
สองร้อยโลพร้อมเซ็ตหย่อสุดหล่อพร้อมยัง
ผมมีสี่ร้อยโล โอ ซี นะ
ผมยอมครับ หมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว หมอบแล้วเดี๋ยวขอไปดูที่นครพนม
มาสิขอแค่มา ขอแค่มา
มาเลยมาเลยใช่
อำเภออะไรน่ะ
พูดเลย ตัวเมืองเลยครับตัวเมืองเลยพี่
โอ้โห
ไงเด็กเมืองเด็กเมือง
อะไรเนี่ยวันนี้
ทานโทษ